เสียงอะไรเสียงอึ่งผมฝึกทำบนเสียงอึ่งครับ
อ่ะลองดิ
โชว์หน่อยดิมันเสียวมันแสบสามสี่
มันเสียวมันแสบ
<laughs> เวลาให้ไปกินข้าวอย่างเงี้ยไม่ไปเวลาซ้อมแล้วปล่อยหนูไปเถอะค่ะโอ้ยปอบ โอ้ไปเถอะไอ้อึ่ง หกโมงครึ่ง ให้พักแค่ครึ่งชั่วโมงวันนี้ อย่าทำหน้าอย่างนั้น ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เฮ้ยโผล่มาจากไหนวะ ตอนนี้คุณหมูอยู่กับดาแดดเดียวนะครับ ไปไหนแล้ว เออแล้วก็ทีมงานของเขานะครับ พี่โน้ตพี่เบียร์พี่เฟสพี่ดอมไอชิวนะครับ แล้วก็อีเอ้ยโทษโทษ น้องยินดี เออน้องฟูนแล้วก็น้องแพทนะครับแล้วก็มีพี่ปาล์มพี่ปาล์มแล้วก็มีเมนี่มินนี่ตอนนี้ทีมงานก็มาซ้อมวงดนตรีลูกทุ่งกันนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น
แฮปปี้
น้องแฮปปี้ตอนนี้ซ้อมกันมาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปกินข้าวกัน หิวไหม เออประโยคเด็ดที่ทำให้ครูปล่อยเราเร็วๆก็คือ
ไปดูไปเถอะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้จะไปรีวิวอาหารเย็นของพวกเราซะหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามหาพี่ยิ้มนะครับพี่ยิ้มก็ยังอยู่นะยิ้มไปไหนยิ้มเลย ตั้งแต่ได้กินข้าวลงอาหาร นี่พี่ยิ้มยังอยู่ครับผมแต่ว่าเขาจะแก่แล้วนะครับเขาแก่แล้วเขาก็เสียศูนย์เสียทรงไปนะครับนะอายุเยอะแล้วยิ้มน่าจะตกสิบปีได้แล้วนะครับยิ้มเนี่ยเขาขั้นแก่เลยแหละฟันฟางนี่เริ่มหายหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราดูฟันฟางก็หายหมดแล้วหมาเนี่ยหมาสิบปีเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟันเฟินนี่ก็หายแล้วก็บกขนแต่ว่ายิ้มโชคดีหน่อยตรงที่ไม่เป็นขี้เลื้อนนะครับแต่ว่าถ้าช่วงที่หมาเยอะๆนะมันก็จะมีหมาเป็นขี้เลื้อนยิ้มก็เคยเป็นนะช่วงหมาลงหมาในโรงเรียนเยอะๆเดี๋ยวพาไปดูอาหารเด็กๆกัน วันนี้ได้อะไรกินครับ
ได้กับข้าวกินค่ะ
ได้กับข้าวกินทำไมต้องใช้น้ำปลา
มันอร่อย แซ่บค่ะ
อ๋อ
จิ้มจิ้มจิ้ม
นี่ครับอาหารเย็นของเราก็แม่ครัวโอ้โห อาหารดีมากโรงเรียนนี้ ผัดกะเพราไก่แล้วก็ไข่ดาวนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะมีแค่ทีมเราทีมเดียวที่ซ้อมตอนเย็นนะแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะครับ มีลูกชิ้นแล้วก็ข้าวสวย โรงเรียนเรานี่เวลาหุงข้าวนี้เขาจะใช้ข้าวหอมนะครับ ข้าวหอมละมิครับผม
หอมมะลิค่ะ
<laughs> นี่เด็กๆก็จะได้ตักแบบบุฟเฟ่เลยนะ
บุฟเฟ่
บุฟอ๋อบุฟเฟ่บุฟเฟ่
ครับ
บุฟเฟ่ถาดหลุมนะครับ
น้ำปลาค่ะ
แล้วก็จะมีผลไม้ที่เหลือจากกลางวันเนี่ยเขาก็จะกักไว้ให้พวกเราไม่ได้กักหรอกมันเหลือจริง วันไหนผลไม้ไม่เหลือเราก็จะไม่ได้กิน <laughs> แต่ก็โรงเรียนเรานี่มีเด็กๆที่ซ้อมกิจกรรมบ่อยนะครับก็คือทั้งปีเลยซ้อมเย็นแบบนี้ทั้งปีเลยนะครับเขาก็จะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดอาหารเย็นนะครับนะก็คือทีมงานเข้มแข็งมากนะครับอ๋อไม่ใช่ของเราแค่ทีมเดียวนี่ทีมอื่นก็มีซ้อม ทีมคอมหนูหนูซ้อมคอมใช่ไหมลูก อ๋อทีมคอมก็มีดีแล้วมีเพื่อนแต่ว่าวันนี้เห็นแดนเซอร์ซ้อมเย็นอยู่นะกลับกลับไปแล้วนะครับเป้าหมายเราวันนี้ก็จะซ้อมเพลงที่เราจะแสดงวันเด็กนะครับมีแค่เพลงที่เราฝึกกันสามเพลงนะครับ มีเพลงเปรตแล้วก็มีเพลงที่จะประกวดอีกสองเพลง เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้รีวิวรสชาติอาหารหน่อยวันนี้เป็นไง <laughs> กินจนชินแล้วผัดกะเพรา <laughs> ได้อะไรกิน กินกระเตวไหม กินไหมกระเตวอะ เป็นไงบ้างครับเมย์ ชิมก่อนชิมก่อน เป็นไงบ้างอาหารเย็นของเรา เอาเอาตามจริงเลยรู้สึกยังไงพูดออกมา เฮ้ยพูดดิอย่าพยักหน้า
อร่อยค่ะ
อ่ะไม่ ต้องต้องคนนี้คนนี้คนดังนะเนี่ยคนดังดังไปโดนอะไรมาลูก
โอ้ย
อุ้ยครูว่ามันต้องเป็นเลยอย่างต้องซื้อยามาทาแล้ว
มันเป็นแผลค่ะทาอยู่กำลัง
มียาไหม
มีค่ะ
อ๋อครูมียาแก้เริมอยู่เดี๋ยวจะให้ไปหลอดหนึ่งแต่มีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อมีมีโอเคเป็นไงบ้างอาหารมื้อนี้
อร่อยค่ะ
บอกไม่อร่อยก็ได้เห็นยังไงว่าอย่างนั้น
อร่อยค่ะ อร่อยเกิน
อะไรกันอันนี้อันนี้ตัวป่วนประจำวงนะครับ เอออย่าไปทำของเขาหักนะลูกเนี่ยเดี๋ยวของเขาพังเขาว่าเราอีก ลงมาลงมาลงมา เออ อะไรนะอะไรนะ
ปลาทูมีกี่ตัวคะ
ปลาทูมีกี่ตัวสองตัว
ไม่ใช่ค่ะตัวเดียว
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหนูบอกว่าแม่ซื้อปลาทูให้หน่อยแล้วแม่ก็ซื้อมาให้สองตัว
อืม
หนูเลยก็เอาตัวเดียวแม่บอกเขาไม่ขายหนูเลยก็แม่ไปปล้นมาเลย ไม่รู้มันเล่นยังไง
<laughs> แพทอย่าทำหน้าอย่างนั้นเลย <laughs> พี่จุกรีวิวอาหารมื้อนี้หน่อยครับ
อร่อย
นี่เบื่อแล้วฟังจนเบื่อแล้วฟังมาห้าคนแล้วเนี่ยอร่อยเนี่ย เอารสชาติแบบละเอียดยิบเลย
ข้าวมีความนุ่มฝรั่งมีความหวาน แล้วก็ขมไปปลายฝาดนิดนึงลูกชิ้นมีความนุ่มละมุนหอมหวาน ไข่ก็ยังไม่ได้กิน ส่วนผัดกะเพราก็เผ็ดเกินไป
ครับถาดเป็นไงถาดแข็งไหมได้เคี้ยวลองเคี้ยวยัง โอ้โหเบสตักเยอะมาขนาดนี้กินหมดไหมลูก
หมดค่ะ
หมดโอ้โหหนูสายดออยู่แล้วเนาะเออสายดอเป็นไงบ้างหลังจากที่ชิมมาแล้วบ้าง
รสชาติ เหมือนผัดกะเพราเลยค่ะ
มันมันผัดกะเพราครับ แสดงว่าฝรั่งก็ต้องเหมือนฝรั่ง แน่แล้วไข่ดาวล่ะ
ไข่ดาวเหมือน ไข่จระเข้ค่ะ
<laughs> ดานี่เขาพกกล่องข้าวมาเองนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะบางทีถาดเราต้องบอกตรงๆว่าเด็กเด็กพันคนนะครับเขาไม่ได้ล้างถาดสะอาดทุกคนนะครับบางทีโชคไม่ดีจับโดนถาดที่ล้างไม่สะอาดมาจะยุ่งเอานะครับนี่นี่ก็โรงเรียนก็เลยแนะนำให้นะครับเราหลีกเลี่ยงเด็กที่ล้างถาดไม่สะอาดไม่ได้นะครับเราก็เลยใช้วิธีการแนะนำให้เด็กๆได้เอากล่องข้าวมาเองดีกว่านะครับมันก็จะได้สะอาดกว่ากันหัวหน้ารีวิวอาหารมื้อนี้นะครับ คุณไม่กินไข่ดาวเหรอครับ
ไม่กินค่ะ
อืม
ก็ก็จริงค่ะแต่หนูชอบกินไข่ขาวไข่ขาวหมดแล้วหนูไม่ชอบกินไข่แดง
อ๋อ ครับ
ไม่ชอบกินไข่นี้ไม่ชอบกินไข่โรงเรียนค่ะ
นั่นแหละ อ้าวทำไมอ่ะไข่ที่บ้านอร่อยกว่าเหรอ
ใช่ค่ะพ่อทอดอร่อยกว่า
โอ้
รักพ่อค่ะ
แม่ครัวกำหมัด
รีวิวพ่อ
หลักเพราะใช่ที่พ่อซื้อโทรศัพท์ให้นะ วันนี้ก็จะเน้นเก็บรายละเอียด skill ที่มันสูงขึ้นนะครับนะก็ทักษะที่มันสูงขึ้นนะเพราะว่าเราทำวงไปแข่งนะครับเราไม่ได้ทำวงเล่นเฉยๆถ้าทำวงเล่นเฉยๆเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ได้ละก็คือเล่นโชว์เล่นอะไรก็ดีแล้วแต่ว่าเวลาประกวดอะไรมันรายละเอียดมันต้องเก็บให้หมดนะครับนะคุณหมูก็คิดมาหมดแล้วแหละนะครับคิดออกมาเป็นตัวโน้ตทั้งหมดแล้วแหละเดี๋ยวจะเพิ่ม เพิ่มความอลังการของทีม percussion เข้าไปนะครับวันนี้ได้ตัวมาเสริมพี่ชิวนะครับพี่ชิวจะชิวสมชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ชิวก็จองตัวมาเป็นทีมงาน staff แล้วก็มีมีอีฟคนหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณหมูอยากได้ผู้ชายมากกว่าที่มาเสริมทีมนี้ นะครับก็เลยต้องเป็นชิว อะไรนะมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นกันเลย
อุ้ยแสดงว่าผีย่อมเห็นผี แสดงว่าเราได้มาเสริมทับถึงสามตัวด้วยกันนะครับมีนางจุกนางชิวแล้วก็นางเบส
นางพญาค่ะ
นางพญาเบส โอ้โหรอบนี้แม่งแบบจัดแบบจุกๆเลย นะก็ว่ากันไปนะครับคุณหมูคัดคนมีความสามารถเนาะเราไม่ได้ถือที่ว่าใครเป็นอะไรนะครับใครมีความสามารถดีใครที่เก่งก็ร่วมทีมกับเราได้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าเราฝึกได้ถึงไหนแล้ววันนี้นะ ไม่ต้องหยุดหยุดกัน จริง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  จะหอมแก้มแฟนจะหอม สองสาม
จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะ
แต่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 
ใจจะมู
พ่อไม่ได้แต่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 มันต้องลงจังหวะตกพอดี สองสามแซก แต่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 เนี่ยมันลงไม่พร้อมกันไง อีกที่ สองสามแซก แต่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 อีกที่สองสามไป จะหอมแก้มแฟนแต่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 นะสองสามจะหอมแก้มแฟนแต่แต่แต่
แก้มแฟน ก็ให้แสนจะ
แต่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 
จมูกเธอที่ไวไฟ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าต้องลงตรงไหน แต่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 อ่ะสองจะหอมสองสาม
จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสน
จะ แต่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  เว้น
จมูก
แต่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 
จะจูบที่ใด
แต่
ให้ไร
แต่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  จะหอมแก้มแต่แต่แต่แต
จะหอมแก้มแฟน ก็ให้แสนจะ
่ แต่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 หนึ่งเว้นแต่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 
ใจ จมูก จะจูบที่ใดให้ไร ซึ่งกลิ่น
อ่ะมาทั้งวงทีนี้จะหอมแก้มแฟน one two three
จะหอมแก้มแฟนก็ให้แสนจะ ใจ จมูก จะจูบที่ใดให้ไร ซึ่งกลิ่น
three.
มันเสียวมันแสบแปลบแปลบที่ใจ เมื่อรู้ว่าคนรักใคร แอบไปมีคู่ใหม่ไว้ ก่อน ฉันจะใช้
กดอีกกดอีก
เธอนอกใจฉันก็เปรียบเธอนาฉันงาม หากเธอยังเยี่ย รณิน
ดิ้ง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 
ฉันจะขุดดิน แช่งเธอ ทุกวัน
ปูนถ้าเป็นปูนจริงปูนต้องพูดว่าอะไร มีขนมไหมคะ
เดี๋ยวตอนซ้อมหงอยเป็นไก่เป็นไก่เป็นโรคเลยพอตอนเลิกซ้อมนี่ถามหาขนมนี่
ซ้อมต้องการพลัง
การพลังเฮ้ยมันดึกแล้วหนูไม่ต้องกินหรอกลูกหนูเป็นเด็กแป้งมันไม่ย่อยตอนกลางคืน อ่าโอเควันนี้ก็พอประมาณนะครับนะเราซ้อมกันเช้าอุ้ยวันนี้กลางวันก็มาซ้อมด้วยใช่ไหมกลางวันไม่ได้นัดซ้อมแต่เด็กๆฟิตนะครับช่วงนี้ช่วงนี้กำลังเล่นได้กำลังไฟแรง ซ้อมเช้าก็เช้า
สาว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 
ซ้อมเช้า ซ้อมเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เรามีงานแตรวงแค่วันเดียวนะครับวันเสาร์นี้คุณหมูขอว่างสักวันหนึ่งเพราะว่าหยุดปีใหม่สิบวันก็ไม่ได้ว่างสักวันหนึ่งขับรถตลอดเลยนะเดี๋ยววันเสาร์นี้ขอหยุดพักก่อนไม่นัดแตรวงด้วยไม่นัดวงลูกทุ่งด้วยนะครับ นะอะไรว่าไง
วันเสาร์มาไหมคะ
เนี่ย
อ่ะ
ไม่ฟังเลย อ่าโอเคยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยช่วงนี้กำลังหางบสนับสนุนเพื่อไปแข่งที่ราชบุรีอยู่นะครับแต่ใครดูคลิปแล้วก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนทีมงานพวกเรา ประถมอินดี้ปั้นดาวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะหยิบไปหยิบไป นี่ครับหลังเลิกซ้อมหรือก่อนซ้อมพวกเขาก็ต้องได้กินนะครับถ้าพวกเขาไม่ได้กินเขาก็จะไม่ซ้อมให้เรานะครับ หลังจากที่ได้ขนมไปแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ไม่แกะ
ค่ะ
ไม่แกะไม่แกะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่ก้อยพี่ชอดนะครับผม พี่ก้อยพี่ชอดส่งมาให้ทีมงานวงดนตรีลูกทุ่งปฐมอินดี้ปั้นดาวเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องสักกล่องนะครับเพราะว่ามาสะสมหลายกล่องแล้วไม่ได้แกะสักทีหนึ่ง
ข้างในจะเป็นอะไรนะ
เออคลิปถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีคลิปดองเหลือแม้แต่คลิปเดียวนะดาแม่มารอนานแล้ว กลับบ้านได้แล้วไม่มีอะไรให้ดาหรอก
ขนม สองอันละคะ
โอ้นี่พี่ก้อยพี่พศส่งอันนี้มา อันนี้สงสัยต้องจับกลุ่มกินด้วยกันใช่ไหม
เกอร์ค่ะ
อ๋อแท็กเตอร์เหรอไถนาได้ปะ
ได้ค่ะฮะ
แครกเกอร์
อ๋อแครกเกอร์แครกเกอร์อ๋อนึกว่าแท็กเตอร์
อันนี้
เวเฟอร์อ่ามีแครกเกอร์มีเวเฟอร์ครับผม
ไส้ครีมคาราเมลไม่ใช่
อะไร ก็ประมาณนี้นะครับพี่ก้อยพี่พศส่งมาให้
พูดเรากินกัน
วันนี้ขอแกะกล่องเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้ปกครองเด็กๆมารอแล้วเดี๋ยวเขาไม่ยอมกลับบ้านกัน
ส่งของให้หนูด้วยนะคะ
เอามาเยอะๆเลยค่ะพวกเราพวกเรากินไม่หยุดเยอะ
ไอ้พวกโลภมาก
ค่ะ
ตุ๊กตามันกินได้ไหม
พวกเรากินไม่หยุดค่ะ
วันนี้แกะแค่นี้ก่อนนะครับก็เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่เหลืออีกห้ากล่องที่ยังไม่ได้แกะนะครับแม่ขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งมาด้วยแต่ห้ากล่องนี้ก็สัปดาห์เดียวก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อมาเสริมอีกเนาะ